ปัญหาของคนคืออะไรรู้ป่ะ เวลาเขาไปเรียนธุรกิจเขา เขาจะคิดว่าต้องใช้คำหรูๆไงเขาจะ
อืม
customer อะไร behavior
งงไปหมดเลย
customer behavior มันเขาจะใช้คำอะไรแปลกๆของเขาคำที่เป็นใหญ่ๆอะแต่ผมเวลาผมอธิบายให้พวกคุณจะอธิบายแบบง่ายๆให้คุณเข้าใจแบบกันมนุษย์พูดกันนะครับไม่คุณไม่ต้องจบปริญญาอะไรทั้งสิ้นไม่แล้วแล้วคุณไม่ต้องเข้าใจ บางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่ฉลาดเพราะเรียนไม่เก่งไม่จริงๆบางทีเรียนไม่เก่งเราไม่รู้หรอกว่า บางทีตอนเล็กๆผมบางทีผมก็นึกว่าตัวเองโง่นะเรียนภาษาไทย ภาษาไทยอ่ะวิชาภาษาไทยอ่ะเรียนไม่เคยได้ เอ เลยอ่ะเรียนแล้วทำไมเรียนกูไม่เรียนไม่เข้าใจวะ เราก็นึกว่าเราโง่แต่กลายเป็นว่าอ๋อครูแม่งสอนไม่รู้เรื่อง <laughs> ตำราแม่งห่วยครูไปสอนไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นคุณ ไม่ต้องเข้าใจผิดนะว่าตัวคุณเองเอ่อฉลาดน้อยหรือว่าเรียนไม่เรียนไม่สูงหรือเรียนเกรดไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเข้าใจผิด
มันไม่เกี่ยว
อืมอ๋อนโปเลียนฮิลเคยสอนเรื่องนี้ไง
มันไม่
เรื่องนี้ค่ะ
อืม
ข้อแตกต่างกับการศึกษาการศึกษาในในหลักสูตรกับการเรียนจริงๆเนี่ยบอกได้เลยเออเรื่องนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งอ่านมาเหมือนกัน คนที่จะแย่ที่สุดนะในโลกต่อไปนี้นะในโลกหลังโควิดคืออะไรรู้ป่ะฟังดีๆคนที่จะซวยที่สุดในโลกหลังโควิดคือ พวกที่อีโก้สูงๆคือ
อืม
กูไม่เรียนแล้ว คือหลังจบกูไม่เรียนละ
รู้หมดแล้ว
ใช่
หมดแล้ว
พวกนี้จะซวยที่สุดผมบอกได้เลยพวกนี้ไม่จะไม่มีอนาคตจะอนาคตน้อยมากเพราะว่าอะไร นั่นไม่ใช่เรียกว่าการศึกษานะการที่จบมาแล้วได้ปริญญาแล้วกูจบแล้วกูไม่เรียนอะไรละ
อ่า
อันนั้นไม่ได้เรียกว่าการศึกษานะจริงๆคนคนเหล่านี้เนี่ยเออเพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ย เพิ่งเห็นเอ่อ มีอันคลิปอันนึงที่ไปดูดีมากเลยเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งในสิบเหตุผลเนี่ยที่คน ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็เพราะว่าอีโก้สูง
อ่า
คิดว่าจบมหาลัยแล้วไม่ต้องเรียนแล้ว ไม่ใช่นะทุกคนต้องเรียนหมดทุกคนต้องแล้วแล้วจริงๆขอชมเชยพวกคุณที่คุณมานั่งดูวันนี้เพราะพวกคุณก็เรียนรู้อะไรอยู่พยายามอยากมาเรียนรู้เพราะว่าคุณมี option สามารถไปเรียนสามารถไปดูไลฟ์อื่น ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าคุณเลือกที่มานั่งดูอะไรที่มันเป็นสาระใช่ไหมคุณจะเปิดร้านค้าที่ผมพูดมาสามปีแล้วนะ ถ้าคุณจะเปิดร้าน stop it ผมพูดมาสามปีตั้งสามปีพูดกันตรงๆเลยบอกว่าถ้าจะเปิดหน้าร้านอย่าเปิดเด็ดขาด ให้ทำเป็นออนไลน์คนนี้ก็เชื่อผม
ใช่ทำออนไลน์ใช่
ก็ไม่เปิดหน้าร้าน ไม่ไปเช่าไม่เสียค่าเช่าคือข้อใหญ่ใจความของการเปิดร้านค้ามันคือการเสียค่าเช่าไอ้ข้อนี้โดนคนโดน
จริง
บางทีเดือนเดียวก็ไปไม่รอดแล้วเดือนเดียวอันแรกเมื่อกี้นี้สรุปก่อนกระแสอันต่อไปก็คือว่า เอ้ยเมื่อกี้สรุปเอ่อเมื่อกี้เนี่ยคือว่าทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่หมด
อืม
เพราะอะไรคนตกงานเยอะขึ้นจริงป่ะ
จริง
คนตกงานเยอะ ก็ต้องเรียนใหม่แล้วพวกนักนักเรียนรุ่นใหม่ๆไม่ไม่ใช่แค่คนตกงานคนที่ยังไม่เคยทำงานในชีวิตเลยคือแบบจะไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะไรเงี้ยตอนนี้มันต้องคิดใหม่ละมันจะไปเรียนเมืองนอก ไม่ไปละเข้าใจว่าจะไปเรียนยุโรปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ไม่สมัครละ <laughs> เข้าใจว่าไม่
คือคือการ
ยุโรปอเมริกาไม่ไปไม่ไปละ
การเข้ามหาลัยสี่ปีคือคนที่จะไปเข้ามหาลัยสี่ปีนะเขาไม่ได้ไปเพื่ออาชีพเหมือนเหมือนแต่ก่อนเขาไปเพื่อประสบการณ์มากกว่านะคะเอ่อแล้วคนที่จะไม่อยากจะเสียเวลาตรงนั้นไม่ต้องการประสบการณ์นั้นเขาจะไปเรียน
อืม อืม ใช่ อืม
a trade คือเรียนทักษะเรียนเรียนเอ่อ how do you say a trade like a specific
อืม อ๋อเอ่อเป็นอาชีพอาชีพเป็นเป็นอาชีพอาชีพใดอาชีพหนึ่งไปเลยอืม
เออ ใช่แล้วก็เรียนสั้นๆหกเดือนหนึ่งปีแล้วก็ทำงานได้เลยคือคนจะเรียนแบบนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณช่วยคนเรียนแบบนั้นได้แล้วก็สอนในในวิธีออนไลน์นี่แหละคืออนาคตมันมีมันมีทุกอย่างมันเรียนได้ทุกอย่าง
ใช่ อืม ใช่ ใช่ อืม อืม อืม
interior design
อ่าอ่าสสอนอะไร interior design คืออะไร
เอ่ อ
อ่า
เอ่อแต่งตกแต่งภายในเอ่อหรือว่าตัวเลขหรือบัญชี
ตกแต่งภายใน อืม อืม อืม
อะไรก็เรียนออนไลน์ได้หมดเลย
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
แล้วมีอะไร
ทุกอย่างโอ้
มีอะไรแปลกๆที่คนอ่ะขนาดสอนสอนทำร้านอาหารน้องชายผม
แล้ว <laughs>
เจ้าทอมมี่มันได้มันได้ทุกมันได้แบบคนจ้างตลอดเลยคนไปคนไปให้เขาเซ็ตระบบร้านอาหาร
เออ อ่าฮะ
ตลอดเลยมีเออนี่รู้สึกของผมอีกคนหนึ่งที่ทำเรื่องปลาคาร์ฟเออเนี่ยมามา coaching กับผมนี่หลายปีแล้วนะน่าจะสี่ห้าปีแล้วเขาว่าผมผมก็บอกให้เขาไปทำเนี่ยคอนเทนต์สอนเรื่องปลาเพราะเขาทำบ่อปลาคาร์ฟไง แล้วมันก็ธุรกิจก็นิ่งๆมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ผมบอกงั้นไปทำคอนนี่สี่ห้าปีแล้วนะบอกให้ไปทำคอนเทนต์ออนไลน์ แล้วตอนนี้เขามาขอบคุณผมใหญ่เลยเขาบอกว่าธุรกิจดีมากเรื่องธุรเพราะว่าให้ทำคอนเทนต์สอนสอนเกี่ยวกับปลาคาร์ฟคือเวลาคุณสอนเกี่ยวกับปลาคาร์ฟเนี่ยคนก็เข้ามาซื้อของคุณนี่แหละเข้าใจไหมอันนี้มีอะไรอีกอะมี
อืม yes
อ่า dropship
เย็บผ้า
สอน dropship ก็ได้จริงๆคุณไม่ต้องทำ dropship อย่างเดียวคุณสอนคนอื่นทำ dropship นี่มีคนเรียนไหม
มีค่ะ
มีแน่นอนอยู่แล้วคนอยากจะคุณสอนคนอื่นทำ dropship ได้
เนี่ยสอนตัดเย็บผ้าออนไลน์
เออ
ได้หมดเลย
ปรับลุคอืมโอ้โหได้หมดเลย
นี่อะไรอย่างหนึ่งเคล็ดลับของการอายกโอ้โหปลูกผักปลูกผักก็ได้นะพอคุณสอนปลูกผักในในเพจคุณคนก็จะซื้อจากไหนอ่ะก็ซื้อจากคุณแหละเออ
yes ใช่ นี่แหละ
เรายังอยากจะเรียนเลยปลูกผัก
<laughs>
<laughs> นี่ยังคุยกันอยู่เลยวันนี้
ไม่ คืออันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งในอนาคตคนจะสนใจมากขึ้นคือวิธีวิธีเลี้ยงตัวเอง
ใช่ ใช่
วิธีวิธีเอ่อเอ่อ preparedness เขาเรียกว่าอะไร
เอ่อเตรียมตัวเตรียมตัวแบบด้วยตัวเอง
เออ self reliance
เออเออ
การการพึ่งพาตัวเอง
พึ่งพาตัวเองเออ
yes นี่จะเป็นเรื่องที่จะสำคัญมากในอนาคต post ในในโลก
อืม
post covid คนจะสนใจตรงนี้มาก
อืม
อืมขายเสื้อผ้าเนี่ยขายกรอบรูปนะคุณรู้เปล่าขายกรอบรูปคุณวิธีการอะ แบบว่าคุณให้ความรู้เกี่ยวกับว่าเลือกกรอบรูปยังไงให้เข้ากับรูป
อืม อือฮึ
ก็ได้นะ
แขวนยังไงให้มันดูสวย
เออนี่แหละก็คือการยังไม่ต้องเปิดคอร์สแต่ให้คอนเทนต์ฟรีๆก่อนก็ได้แต่คนถึงเวลาคนก็ซื้อจากคุณอยู่ดีอ่ะ
จริง
เข้าใจป่ะ
จริงๆแต่งบ้านอะยังนึกอยู่ เลยว่ากรอบรูปแบบไหนมันถึงจะดูดี
Yeah
ใช่
คนไม่รู้เขาเลือกไม่เป็นหรือว่า
ติดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละ
แขวนไม่เป็นอะไรเงี้ย
นั่นคือเรียกว่า content marketing เข้าใจป่ะ คุณต้องหาตัวคุณมันต้องทุกคนมันต้องเข้ากับตัวของคุณเอง
Yes.
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไม่ต้องทำอย่างเดียวโอเคเปล่าสมมติคุณทำกรอบรูป คุณจะทำกรอบรูปตลอดชีวิตเหรอ
อืม
No เพราะอะไรคนรวยทุกคนต้องมีรายได้จากหลายทาง
ใช่แล้ว
Yes.
เข้าใจป่ะเวลามีวิกฤตอะไรจากโลกเกิดขึ้นคุณจะได้ไม่เป๋ไงก็ก็อย่างน้อย ข้อนี้โคตรสำคัญเลยนะคุณไปจดไว้อยู่ในหัวของคุณเลยนะจดในบนบนหัวเตียงหรืออะไรถ้าคุณยังไม่มีจดไว้เลยฉันจะต้องมีรายได้
จากลายทาง
จากหลายทางสร้างรายได้เดือนละทางโอเคเปล่า ถ้ารายได้เดือนละทางหนึ่งเดือนหนึ่งทางสิบสองเดือนนะคุณไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต
สุดยอด
โอเคเปล่าสิบสองเดือนไม่เพราะอะไร มันเงินมันเข้ามาตลอดอ่ะยกตัวอย่างถ้าคุณเปิดคอร์ส คอร์สละเดือนละคอร์ส
อืม
เคยป่ะเดือนละคอร์สหนึ่งปี คุณเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำงานตลอดเลยอีกหลายปีอ่ะ
อืม
โอเคป่ะแล้วแต่แล้วแต่คอร์สของคุณถ้าเกิดแบบบางทีคอร์สของคุณถ้าเกิดมันคนลงเยอะถ้าเกิดมันผมจะสอนวิธีการอ่ะไอคอร์สของผมผมจะสอนวิธีการที่คุณขายได้อ่ะมันจะมีอยู่สามอย่างอ่ะที่สามหัวข้อใหญ่ๆอ่ะที่ขายได้แรงๆแล้วมันจะมีวิธีการที่คุณคุณต้อง marketing มันก่อนคุณต้องทำการตลาดก่อน มันจะมีวิธีการเขียนวิธีการตั้งตั้งชื่อคอร์สอย่างเงี้ย ยกตัวอย่าง คือบางบางคอร์สเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วว่ามันขายได้
อืม
แล้วคุณจะไปคิดใหม่ทำไมยกตัวอย่างนะ ผมทำคอร์สชื่อว่าพันล้านออนไลน์ นะ ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งอะแถวเนี้ย เขาไปทำคอร์สชื่อว่าร้อยล้านออนไลน์
โอ้ ตบมือให้เลยตบมือให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอเอว่าเนี่ยเอว่าเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ตบมือให้เลย
คือผมก็ไม่ได้ไม่ คือคือแหม
ชอบชอบ
คือคือเขารู้เขารู้อยู่ว่าชื่อนี้แม่งขายได้จะไปคิดใหม่ทำไม
เออ ถูก
ตัดศูนย์ออกไปตัวเนียนๆเนียน
นี่ นี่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 เหรียญเนี่ยเหรียญจากอาจารย์เนี่ย เหรียญอาจารย์เหรียญแบบอาจารย์คนเก่งๆในโลกนี้ก็พูดเหมือนกันว่าว่า what's the the quote uh, good artists uh,
อ่
เออ
uh, uh, imitate
า
เออ
great artists steal
อ่าโอเคเขาศิลปินศิลปินที่ดี
<laughs> ใช่ไหมแปลให้หน่อย
เรียนเอ่อเรียนแบบ
เลียนแบบ
ศิลปินที่ยิ่งใหญ่ ขโมย
ขโมยไป
Yes ขอบคุณค่ะพี่เบลลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มีแค่สองคนนี้นะครับ ยังมีอีกคนหนึ่งนะครับเอ่อลูกศิษย์ลูกศิษย์พรีเมียมของผมเองนะครับเขา เขาชื่อใหม่เขาก็ตั้งชื่อ ผมทำ content marketing เขาก็ทำ content marketing in action
โอ้ ตบมือให้ตบมือให้ชอบ
สามคนนี้น่าสงสัยต้องลงลง super premium ละ
<laughs>
โอเค
ดีจังดีจังดีจัง
มีมีคนหนึ่งบอกสิบล้านออนไลน์โอเคก็ได้นะ
เออ สิบล้านออนไลน์ก็ยังได้นะเออ
เออคุณก็ลงแบบว่าอ่ะคุณอยากจุดเริ่มต้นใช่ไหมคุณก็อ่ะหนึ่งหนึ่งล้านสร้างเงินล้านผ่านออนไลน์มีป่าวะ
เออ
หรือสร้างสักงานอ่ะคุณเริ่มต้นคุณก็สอนแบบเหมือนกับอะไร คุณนึกภาพออกป่ะคุณอาจจะไม่มั่นใจว่าเฮ้ยกูทำพันล้านได้หรือทำร้อยล้านได้ไม่เป็นไรคุณก็เริ่มต้นแบบสอนสอนคนที่มือใหม่หัดทำเลยก็ได้
อืม
แล้วคุณก็บอกว่าก็สร้างก็คอร์สก็ไม่ต้องชาร์จแพงมากเอาแบบเริ่มต้นเลยคือผมจะบอกพวกเนี้ยเคล็ดลับต่างๆเนี่ยไว้ในคอร์สชื่อว่า บัณฑิตสอนทำคอร์สออนไลน์
อืมอืมอืม
คอร์สนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ลงนะไปลงซะวันนี้จะให้ราคาพิเศษเลยทำไมผมถึงเชียร์เรื่องของการทำคอร์สออนไลน์เพราะอะไรเพราะมันเป็น มันคนลืมไปว่ามันเป็นสินค้าอย่างหนึ่งนะมันเป็นสินค้าความรู้ที่ผลิตง่ายที่สุดเลย แล้วก็มันก๊อปปี้มันมันมันก๊อปปี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณ
ขายซ้ำ
ขายซ้ำใช่ขายซ้ำ
คุณคุณทำงานครั้งเดียวใช่ไหมเราก็ขายได้ตลอดชีวิต
ใช่
ใครคอร์สนั้นได้ตลอดชีวิตเลย
เออวันนี้วันนี้งั้นถ้างั้นวันนี้แถมมันนั้นไปด้วย ใครลงคอร์สนี้วันนี้แถมโซเชียลริมทรัพย์
โอ้ดีจัง
เพราะว่าทำไมถึงนึกอันนี้ได้รู้ป่ะ
โอ้โห
เพราะว่าข้างในมีสิบวิธีเขียนเงินใช้เอง
อื
เสกเงินใช้เองซึ่งนิดหน่อยมันจะทำไมหันหน้าไปเจอนิดหน่อยพอดีนึกนึกภาพมัน
ม
มันเสกทุกวันมันเอาคอร์สเก่าๆของมันมันมัน rerun มาอะไรของมันไม่รู้แล้วก็ขนาดขนาดคอร์สมันหมดคอร์สแล้วนะ
กูไปต่อยังไงอีก
ไปต่อยังไงมันนั่งคิดโอ้งั้นทำเป็น audio course เอาไอเดียมาจากไหนอาจารย์บัณฑิต อาจารย์บัณฑิตยังไม่ค่อยได้ทำเขาไปทำเนี่ยเมื่อวานพี่เมื่อวานเนี่ยเอ้ยเมื่อเช้านี่เองนี่หว่า
ได้
ว่าผมมันเด้งขึ้นมาในไลน์ผมไงผมตามไลน์นิดหน่อยไง มันเด้งขึ้นมาในไลน์ผมโอ้ audio course ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันเอาไอเดียจากกูไปนี่หว่าผมยกหูยกหูยกหูหานิดหน่อยนิดหน่อยขายได้เปล่านิดหน่อยขายได้ขายดีด้วย หมั่นไส้ ผมทำหน้าอย่างนี้เลยทุกคนทำหน้า
อืม
หมั่นไส้ เขาไปทำเงินกันขนาดนั้นคือไงคอร์สของเก่านะจริงๆคือแทนที่จะมีหน้า คือแทนที่จะเป็นวิดีโอใช่ไหม ก็คอนเทนต์เดิมแต่ให้เป็นเป็นเสียงอย่างเดียวแล้วลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไอเดียผมชัดๆเขาไปทำแล้วก็เขียนเงินเท่าไหร่หลายแสนมั้งสงสัย เงินเข้าเท่าไหร่
เยอะอยู่
อ้าวเยอะอยู่สิ
เท่าไหร่บอกมาดิ
ไม่รู้ไงเพิ่งลงวันนี้เอง
เพิ่งลง ยังไม่มีข้อมูล
ยังไม่ทันนับนับไม่ทัน
น่าเป็นน่าจะเป็นหลักแสนอะ
เออ
แค่เนี้ย
ทีมงานบอกว่า โอ้ยโทรศัพท์ค้างเลย
จริงโทรศัพท์ค้างเลยเหรอ กูต้องทำมากแล้ว
โอ้ดีจังดีจังดีจังขโมยมั่งขโมยมั่ง
Inner มาเต็ม
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมวันนี้เลยอ่ะ
เอาเลย
ไอเนี้ย หาตัวคุณให้พบอ่ะให้เป็น audio course เอาไหม
แล้วจบที่ Passive income
เออให้ไปครึ่งราคาเลย หาตัวคุณให้พบแล้วจบที่ Passive Income
เอาสิ
อ่า
เป็นเป็นเสียงอย่างเดียว
เป็นเสียงอย่างเดียวโอเคคอร์สนั้นแหละหาตัวคุณให้พบคอร์สนั้นดีมากเลยสอนวิธีการหาตัวตนของคุณทิ้งคุณจะทิ้งมรดกให้กับโลกนี้ แล้ว สร้างเป็นออนไลน์
เก่งอยู่ดิ
อะไร เก้าพันเก้า ขึ้นไป เก้าพันเก้า เป็น audio อย่างเดียวเท่านั้นเออ
ว้าว โอ้โห ว้าว
แล้วให้ ให้เป็นไอ้นั่นไปด้วยให้เป็น พี ดี เอฟ คุณมีตำราดูด้วยมีตำราเพราะฉะนั้นเออเพราะฉะนั้นวัน
ว้าว
วันนี้
ดีจัง
วันนี้แบบว่าเห็นนิดหน่อยมันทำกูทนไม่ได้ละทนไม่ได้
กำลังกำลังใจดีมากว่าเป็นวันครบรอบนั่น
ใช่แล้ววันนี้กำลังใจดี
ให้ให้ของขวัญ
แล้วใช่ Thank you Mary เขาควรขอบคุณแมรี่ยัง
มีคนชมพี่แมรี่บอกว่าหน้าเด็กมาก
อ๋อ
ใช่สี่สิบห้านะจริงป่ะ
เยอะมากเลยจริงๆ ค่ะ
เออ
มีจังหวะบอกว่า
เออสี่สิบห้า
คุณแมรี่หน้าเด็กจังดูเป็นวัยรุ่นมาก
ใช่
ขอบคุณค่ะทุกคน
นี่คุณมันคุณจะไม่เจอนะฝรั่งที่ส่วนใหญ่ฝรั่งนี่สี่สิบห้าคือไปแล้ว
จริง
ใช่ไหม สี่สิบห้า สี่สิบห้าจริงก็คนนั้นไงที่พี่โชยดูอ่ะฝรั่งคนนั้นอ่ะโอ้โหสี่สิบห้าแล้วหน้าโคตรแก่เลยอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ โอ้
แต่แมรี่นี่ยังสี่สิบห้าคือคนเอเชียจะดูหน้าเด็กกว่าอยู่แล้วเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่ได้สอนแค่
เนี่ย
skill เดียวนะเพราะผมสอนวิธีการ ถ้าคุณลงคอร์สเนี่ย สอนทำคอร์สออนไลน์ ผมสอน นี่มันวิชามารชัดๆอ่ะผมสอนที่คุณจะสร้างคอร์สแล้วคอร์สอีกได้ไม่จบ ยกตัวอย่าง คุณอาจจะสอนอ่ะปล่อยเช่าพระ
อืม
แล้วคนก็มาแห่มาซื้อมาเช่าพระจากคุณเยอะๆใช่ไหม เสร็จคุณนึกได้เฮ้ยคอร์สต่อไปกูสอนอะไรดีวะ ก็ไอเอาไอไอลูกค้าลูกค้าไอเช่าพระนี่แหละ สอนเขาเนี่ยมาทำ
เป็นคอร์ส
เป็นทำทำทำเว็บขายของหรืออะไรหรือทำ Facebook ขายของอะไรได้คือคุณเข้าใจป่ะอย่างนิดหน่อยเนี่ยอย่างนี้เขามีฐานลูกค้าของเขาตอนที่เขามา private coaching กับผมครั้งแรกตอนที่เจอครั้งแรก แล้วเขาบอกว่าจะทำคอร์สเพจชื่อว่า Office with Mac สอนคนเกี่ยวกับเรื่อง Apple ใช่ไหม ตอนแรกผมเห็นอย่างนี้มากกว่าตอนแรกผมเห็นบอกว่า เฮ้ยสอนคนทำแอปสอนเรื่องของ Apple เนี่ยอาจจะได้เงินไม่เยอะแต่คนที่มาเรียนจากคุณเนี่ย มันคือคนรวย
อืม
เพราะฉะนั้นคิดต่อไปเลยว่าไอ้ฐานลูกค้าเนี่ย สอนอะไรเขาได้ต่อ
อืม
ขายอะไรเขาได้อีกคือนิดหน่อยตอนแรกมันก็สอนได้แค่คอร์สนึกว่าคอร์สเดียวจบ โอ้โหตอนนี้งอกไม่กี่คอร์สแล้วงอกสอนสอนโน่นสอนนี่สอน iPad รุ่นใหม่ก็ออกมาอีกสอนสอนอีกสอนอะไรไม่รู้กี่กี่เยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วแล้วตัวนั้นก็ซื้อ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 เพราะอะไรฐานลูกค้าคือคนรวย เพราะฉะนั้นเนี่ยในคอร์สนี้ผมจะสอนวิชามารคุณไม่ต้องเสียตอนนั้นนิดหน่อยเสียตังค์มาเรียน private coaching กับพี่เท่าไหร่นะ ตอนนั้นแค่เจ็ดแปดหมื่นเองใช่ป่ะ
แปดหมื่นนะ
แปดหมื่นเขาเอาเงินทั้งหมดของเขามาเดือนเดือนสามเดือนอะมากี่เดือนนะก้อนเงินก้อนสุดท้ายแปดหมื่น
ใช่แต่ว่าถ้าก้อนสุดท้ายของเงินเดือนคือสัมมนา
อ่ามาสัมมนาก็คืออาแต่เขา เนี่ยลงทุนกับผมแค่แสนกว่าบาทแสนต้นๆใช่ไหมรวมรวมแสนต้นๆได้ เงินกลับไปสามสิบสามสิบกว่าล้านแล้วอ่ะ
สามสิบกว่าล้าน
เยี่ยม
เพราะฉะนั้นนี่ผมสรุปอันเนี้ยคุณไปเรียนเลยคนหกสิบเจ็ดล้านคนถ้าคุณขายเป็นคุณสามารถขายขายเขาได้อะหกสิบเจ็ดล้านคนมีมีมีเต็มหมดพูดง่ายคุณให้อาชีพใหม่ไปเลยอะ ให้อาชีพคุณหนึ่งอาชีพอะอาชีพที่ใช้ได้ทั้งชีวิตผมพูดมาตั้งหลายปีแล้วนะบอกว่าครูเนี่ยจะเป็นรวยที่สุดอะ ครูจะเป็นอาชีพที่รวยที่สุดอาชีพหนึ่งเสร็จแล้วเจ้าโควิดแม่งก็มามันทำให้กระแสการเรียนออนไลน์การสอนออนไลน์ใช่
เร็วขึ้น มันทำให้ทุกอย่างเกิดเร็วขึ้น
ใช่เป็นอย่างที่ผมพูดเลยเพราะผมไม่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 มาอะไรอ่ะเชียร์อะไรที่แม่งไม่มีทางเป็นไม่ไม่ไม่เป็นความจริงอ่ะ
คือมันไปทางนั้นอยู่แล้วแต่พอเจอ
อืม
ครั้งนี้คือทุกอย่างเร็วขึ้น
อืม ใช่แล้ว
มันไปทางโน้น
แล้วในนี้มีเอ่อมีนะมีเป็น พี ดี เอฟ มีตำราเป็น พี ดี เอฟ แต่คุณไม่ต้องไปเรียนเป็นแบบนี้นะเรียนเป็นออนไลน์นะ
เมื่อกี้เราพูดถึงแล้วเรื่องเรื่อง online learning คือ education ต่อการเรียนศึกษาต่อใช่ไหมคะ
อืม
อ่าอีกอีกอันหนึ่งอีกอีกด้านหนึ่งของเศรษฐกิจซึ่งจะ
อืม
ขยายขึ้นในในโลก post covid คือเรื่อง automation
อืม
เรื่องการใช้การช่วยลูกค้า
อืม
ใช้หุ่นยนต์หรือว่าใช้ เอ ไอ หรือว่าใช้ใน Facebook สมัยนี้เขาใช้บอท
ใช่
พวกแชทบอทอะไรอะไรแบบนี้ถ้าคุณเข้าใจด้านนี้เราสามารถสอนหรือช่วยคนใช้
อืม อืม อืม
automation
อืม
รวยเลย
นี่ นึกตัวอย่างได้ทันทีเลยคือนาเดีย ลูกศิษย์ลูกศิษย์ผมอะ
เนอะ yes
นาเดียคือเขามาช่วยเซตระบบที่เขียนว่า ซี เอฟ นะนี่คือมาช่วยคนช่วยผมนะสมมุติผมเป็นลูกค้าใช่ไหมเขามาช่วยผม เซตระบบใช้ใช้ใช้อะไรนะโปรแกรมอะไรนะบอทอะไรนะ
แชทเอ่อแชทบอท
แชทบอทเออใช้โปรแกรมแชทบอทแล้วก็เซตเขาเซตที่เพจผมเลยคือใครเขียนคำว่า ซี เอฟ ใครเขียนคำว่าสนใจใครเขียนคำว่า keyword ทั้งหลายแหละ เจ้าบอทตัวนี้จะดึงเข้าไปที่ inbox เลย
อืม
โคตรประหยัดเวลาเลยเพราะสมัยก่อนเราต้องมานั่งให้ทีมงานมานั่งตอบทีละคนทีละคนในทุกคอมเมนต์ไม่มีเป็นพันน่ะไปนั่งตอบเหนื่อยมากเลยต้องมีพนักงานเพียบเลยแต่ตอนนี้พนักงานคนเดียวก็เอาอยู่แล้วเพราะแต่ไม่อาจจะเกินพันหนึ่งเออไม่
<laughs> คนเดียวไม่อยู่แต่ว่า พอจะไหวสาสามคนที่ที่ทำงานอยู่คือเรื่อง automation คือการช่วยเอ่อการช่วยลูกค้า
อืม
มีชีวิตง่ายขึ้น
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคุณ
อะไรที่เกี่ยวนั้นคืออนาคต
โอเคอ่ะถ้างั้นแมรี่ขอบใจมากจ้ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปก่อนนะคะโอเค
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนทำไม่ได้ด้วยนี่ Airbnb อ่ะทำเป็นทำเป็นทำเป็นเพราะก็จะ
ใช่ ก็ renovate เป็นล้าน
renovate เป็นล้านเลยเหรอ
แต่ได้ค่าเช่าวันละห้าร้อยไม่เหรอใช่ไหม
ค่าเช่าวันละห้าร้อย
ตกใจเลยอ่ะบอกกับเฮ้ย
เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะคืนทุน
กำไร กำไรอ่ะเหลือวันละห้าห้าร้อยกำไรเพราะว่าเราต้องมีแบบเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นมีค่าทำความสะอาดอะไรเงี้ยคืออย่างนั้นอ่ะเวลาเราคิดอ่ะ
โอ้ my gosh อืม
แล้วเราคิดว่าเออมันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเวลาใครถามเนี่ยเราบอกได้อ๋อพอดีทำโฮสเทลค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อืม
คือ
ดูดี
ดูดีแต่กำไรแบบ
แต่เลือดไหลชิบ
เล็กน้อยมาก
ใช่ ต้องอ๋ออ๋อเข้าใจใจความคืออยากจะบอกคนได้ว่าทำโฮสเทลค่ะแบบมีมี่งานเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมอ๋อ
ใช ใช่ใช่แล้วแล้วมั่นใจเลยว่าหลายๆคนตอนเนี้ยคือคิดว่าฉันจะทำอะไรดีโดยอิงจากเงินในบัญชีที่กำลังเหลืออยู่แล้วคุณจะเอาเงินทั้งหมดที่มีของคุณไปลงทุน
อืม
ซึ่ง มันแทบจะไม่ได้กลับมาเลยนะคะ
จริง
แต่ว่าอันเนี้ยคอร์สออนไลน์ธุรกิจความรู้เนี่ยที่อาจารย์สอนบอกทั้งหมดเนี่ยที่พร่ำพูดมาแบบเกือบจะสิบปีแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นจริงวันนี้ยังบอกอาจารย์อยู่เลยว่าวันนี้เมื่อสองปีที่แล้ว
อืม อืม
ที่ไปเที่ยวฮ่องกงกับอาจารย์อ่ะ
อืม
คือเราไม่เคยบอกนะ
มา พวกนี้ก็ไปด้วยนะอันนี้ก็ไปด้วย
เราไม่เคยพูดอ่านิดหน่อยก็ไปนะคะ
อืม
เราไม่เคยบอกนะวันนั้นนะแต่ว่าเพิ่งมาบอกอาจารย์วันนี้ว่าจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะเงินในบัญชีมียังไม่ถึงแสนเลยอ่ะ
อืม
วันนี้แบบโอ้โหชีวิตแบบโคตรมหัศจรรย์จริงๆมันวิเศษมากอยากให้ทุกคนแบบ
แล้วนั้นยังไม่เริ่มทำคอร์สใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้เริ่มทำค่ะ
เออโหสุดยอดเลยอ่ะ
อืม
แค่แค่เริ่มแบบเออปรับวิธีคิดดีขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วแล้วถ้าเกิดใครยังสงสัยอยู่นะว่าเออทำคอร์สแล้วฉันจะทำได้เหรอเนี่ยนิดหน่อยเอ้ยใหม่ใหม่ก็ไป ผมก็บอกให้อะไรนะไปทำน้องอยากจะเรียนอันนี้ใช่ไหมเขาบอกเขามาบอกผมว่าอยากจะเรียนหนังอยากอ่านหนังสือเล่มนั้น
ใช
ผม่เขาผมก็บอกอ่างี้น้องก็เปิดคอร์สอันนั้นดิเพราะว่าเวลาเราจะสอนอะไร เวลาเวลาเราจะสอนอะไรเราจะแบบ ตื่นตัว
ใช่
พอเรารู้ว่าจะต้องสอนอะไรเราจะตื่นตัวเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเรียนเรื่องไหนคุณก็สอนคนสอนคนกลุ่มหนึ่งเรื่องนั้นนะถ้าเข้าใจป่ะเหมือนกับเด็กเหมือนกับคุณเรียนเรียนจบม
ใช่
หก ต่อสอนม ห้า
อืม
โคตรจะมันนะคุณชีวิตแล้วคุณจะเปิดคอร์สได้ไม่จบอ่ะมันมันจะสนุกมากมันจะเป็นอะไรที่แม่งแล้วถ้าคุณอยากจะลองสอนก่อนก็ทำคอนเทนต์ไปสิจ้า
อืม
ทำคอนเทนต์แบบแบบที่ผมทำอ่ะก็สอนอะไรคนจะได้เห็นเออคุณจะได้ลองลองสอนดูแล้วเขาจะได้เห็นวิธีการสอนของคุณ
อืม
โอ้มีลูกลูกศิษย์ของผมเนี่ยแม่งแบบมีมีคนหนึ่งสอนสอนเลขให้เด็ก
ค่ะเออโอ้โห
ตอนนี้เขาแบบขอบคุณผมไม่รู้กี่
ใช่ คือสอนแค่วิชาเลขวิชาคณิตศาสตร์ให้กับเด็กที่เรียนอยู่ในโรงเรียน แล้วก็ซอยย่อยไปดิชั้นอะไรมสี่ม
อืม
อืม
ห้ามหกม
อืม
เอ่อเทอมต้นเทอมกลางเทอมปลายอะไรเงี้ยคือและเยอะแยะไป
อืม
อืมอืม
หมดนะคะจนแบบคือชีวิตเขาก็ดีขึ้น คือคุณเก่งวิชาอะไรอ่ะวันนี้อ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะออกมาสอนเรื่องอะไรเนาะ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาความรู้อ่ะคือคุณไม่ต้อง อย่างวันเนี้ยคุณคิดดูแล้วกันว่าคนที่สอน ครูที่สอนเด็กป หนึ่ง
อืม
ก็ไม่ต้องจบด็อกเตอร์ถูกปะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณอยู่แค่ป สองป สามครูก็คุณก็สอนเด็กป หนึ่งได้แล้ว
อืม
แล้ววันนี้คุณทำอาชีพอะไรอยู่เอาอาชีพของคุณนะคะออกมาขยายผลออกมาให้ความรู้แล้วออกมาต่อยอดเป็นคอร์ส
อืม อืม
อืม
สอนอยู่ใน อยู่บนออนไลน์ได้แล้ว เพราะคุณไม่ต้องคิดเลยนะว่าเออเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับไปอยู่ร้านที่ฉันเช่าอีก
อืม
เพราะว่า
ใช่
ไม่มีใครรู้ว่ามันจะกลับไปเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
นี่ เนี่ยลองลองลองที่เขียนคอมเมนต์มา ลองบูรานี่อ่ะ
ค่ะ
เขาก็เป็นคนเขาคนตัดสูทให้ผมเขาบอกว่าเมื่อคอร์สสอนเออเปิดคอร์สสอนตัดสูทในออนไลน์แล้วครับอาจารย์มีคนเรียนหลายคนแล้ว
อ๋อที่ทำสูตรใช่ไหม อ่
เห็นไหม
อืมเห็นไหม
า
ไม่มีอะไรที่เกินจินตนาการของคุณนะไม่
ใช
ใช่
่
ไม่หมด
เปิดสอนตัดสูท คือสมัยก่อนโอ้โหแบบว่าจะคิดเรื่องนี้กูว่าจะมีคนเรียนเหรอวะใช่ไหม
เออ ใช่
เปิดทุกอย่างในออนไลน์คุณไม่รู้หรอกโลกนี้มันคนตั้งกี่พันล้านคนประเทศคนไทยที่อยู่ต่างประเทศมีตั้งเยอะตั้งแยะที่อยากจะมาเรียนกับคุณแล้วดีถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ฝรั่งก็มาเรียนนะตอนนี้ฝรั่งก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเขาติดอยู่ที่บ้าน
อืม
อืม
เขา <laughs> ก็เขาก็มาเรียนกับคุณเหมือนกันโอเค
Content Marketing นะ คือเป็นคอร์สที่ทุกคนบอกเลยทุกคนที่จะเข้ามาในโลกออนไลน์ แล้วคุณไม่อยากจะเสียค่า ad เยอะ คุณไม่อยากไปจ้างเอเจนซี่คุณไม่อยากแบบจ้างคนอื่น
อืม
มาทำการตลาดให้คุณคุณอยากแบบครองตัวแบบทำทุกอย่างควบคุมทุกอย่างเองแล้วเหนือคู่แข่งเพราะคุณไม่ได้ออกมาแค่ขาย
อืม อืม อืม
คุณทำการตลาดอย่างอื่นที่มันเหนือกว่านั้น คือ Content Marketing นะคะ ใครก็ตามอยากจะลงเข้ามาในสนามออนไลน์ แล้วคุณเหนือคู่แข่งชนะคู่แข่งแล้วก็ประหยัดเงิน คุณต้องไปลงเรียน Content Marketing เท่านั้น
ไม่ไม่ไม่ลงก็เสียเปรียบอ่ะไม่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 ทำคอนเทนต์เสียเปรียบจบโอเค่ว่าจะไปเสียโฆษณาจะไปยิง
จริง ใช ใช่
ad จะไปจ้างเอเจนซี่จะไปไม่ work แล้วโอเคไหมจบเพราะเพราะใน content marketing นี่คนดังๆมาเรียนเยอะ
เยอะ
ลุงหมอทีม
ใช้ได้ตลอดชีวิตอะ
เอ่อชอนบุญฮิรันใครอีกวะใหม่ก็เรียนนิดหน่อยก็เรียนใครเรียนกันหมดอะไอ้ว่าก็เรียนเรียนกัน
คือเอาเทคนิคในคอร์ส Content Marketing อ่ะ คุณเอาไปอ่ะ แล้วคุณไปใช้เลย
อืม อืม
บอกเลยนะว่าช่วงที่มันมีข่าวว่า เฮ้ย Facebook ลด reach Facebook ขึ้นค่า ad Facebook นู่นนี่นั่น
อืม
บอกเลยว่าคนที่ทำคอนเทนต์เป็นนะคะ
อืม
ไม่กระทบเลย
ใช่แล้ว
คือจะขึ้นขนาดไหน เราก็ทุกวันเราก็ยังขอบคุณพี่มาร์คเพราะว่าเรามีวิธีการทำการตลาดที่มันแบบเหนือชั้น
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะขึ้นค่า
อืม
ad ไปขนาดไหน เราก็ยังจ่าย ถูกอยู่ดี
ใช่แล้ว
ถูกมากอืมแล้วไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือว่าไม่มีสินค้าหรือว่าจะเริ่มต้นทำอะไรนะคะ
อืม
คือเข้ามาเรียน Content Marketing